ครับ เอฟ ซี ผู้ติดตามนะผมสำหรับ ชิ้นงานตัวนี้นะผมตกลงราคาคุยไว้นะคุยไว้ว่า ถ้าเป็นเงินนะครับผม ถุงเนี้ย จะมีมูลค่า ถึง ห้าพัน บาทนะครับผมแต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่เงินนะครับผม เป็นทองเหลืองชุบนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาตัวเนี้ยไปเทสกันดูว่า มีเงินผสมไหมนะครับผมไม่งั้นท่านจะ สูญเสียแล้วก็เสียศูนย์นะครับผมในการซื้อขายนะฮะ ถ้าเราไม่รู้หรือว่ารู้ไม่จริงนะครับผมตัวนี้ผมทำการหยด น้ำกรดลงไปแล้วนะครับผม สีทองแดงขึ้นมาเลยนะ แล้วตอนที่เราฝนหินเนี่ย หินไปไหนแล้ว อ่ะเนี่ยเดี๋ยวผมจะฝนให้ดูนะ สีถ้าสีเงินน่ะ มันก็คือเงินเลยแต่ว่าเนี่ยมันจะออกสีทองเหลืองนะเห็นไหม สีทองเหลืองนะครับผมโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ ทองเหลืองทองแดงเลยเนี่ย ผมก็พยายามฝนหลายๆที่นะ เพราะว่ามัน สีทองเหลืองเลยเนี่ยไม่ใช่ทองนะทองเหลือง นะครับ พิสูจน์กันนะว่าเป็นเงินหรือเปล่านะ ผมจะเผานะเพื่อจะดูเนื้อข้างในเขา มันดูแล้วเป็นงานชุบหรือว่าเป็นงานทองเหลืองแล้ว เป็นดูนะสีมันออก มัน มันไม่เหมือนเงินเลยนะเดี๋ยว เราเทสอีกทีนึงแล้วผมจะหลอมนะ อีกรอบนึงนะเพราะว่าเมื่อกี้มัน สีมันไม่ชัดมันออกเป็นทองเหลืองอ่ะ มันไม่ใช่เงิน ถ้าเป็นเงินชุบก็ ก็ต้องซื้ออีกเลทหนึ่งนะ เป็นเงินเขียวเป็นเงินอะไรพวกนี้ไป แต่อยากรู้ว่าเนื้อในมันเป็นเนื้ออะไร ถ้าสีเงินก็อาจจะเป็นเงินผสมนะแต่ถ้า ออกเป็นทองเหลืองก็คือเป็นเนื้อทองเหลืองเป็นเนื้อ มันไม่ใช่เงินไง สีออกเป็นทองเหลืองเลย สีทองเหลือง แสดงว่ามัน ทองเหลืองทองแดงไหม แสดงว่าแทบไม่มีเงินเลยนะ จะเรียกว่าเงินเขียวก็ไม่ได้ ดูดิ ไม่ใช่ทองนะ นี่คือทองแดง ทองเหลืองนะครับ เนื้อผสมนะ ตัวนี้ก็คือ หลอมแล้วนะ เอาชิ้นงานตัวนี้ไปหลอม มันก็จะออกเป็นสีทองเหลืองนะ มีทองแดงด้วย ทองเหลืองด้วย นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปยิงแลบนะ หลังจากเราเอาไปยิงแลบนะครับ เราก็ได้เปอร์เซ็นต์ตามนี้แล้วนะครับผม จะเห็นได้ว่า เอ จี นี้ไม่มีค่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นเลยนะ จะเป็น ซี ยู เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็จะเป็นสังกะสี ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีนิกเกิลนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ ครับผม ก็จะสรุปได้ว่าชิ้นงานนี้ไม่มีเงินผสมเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับผม แต่สีเหมือนเงินนะ